สวัสดีค่ะคินฐิตินะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะพามาชมเป็นตลับทองพระปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นเปิดหน้าหลังนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยยกซุ้มหัวสิงสวยๆเลยนะคะ เป็นตลับทองมือสองสภาพดีนะคะ ไม่มีค่าแรงค่าซีแล้วใบนี้เนี่ยเป็นงานร้านจิ๊บเซ่งเฮงด้วยนะคะ เดี๋ยวคินจะให้ชมนะคะว่าเขาตอกตาร้านจิ๊บเซ่งเฮงนะคะ ชื่อนี่นะคะ ดูรอบๆของตลับก่อนนะคะ งานสวยสภาพดีนะคะ ใส่ปิดตายันดวงเล็กนะคะหลวงปู่โต๊ะนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็ปิดสนิทดีนะคะ แกะลายสวยงามชื่อ สีเหลืองทองอร่าม อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แล้วก็แกะลายเดียวกันทั้งสองด้านนะคะ อุ๊ยทำไมน้องไม่ยอมโฟกัส แล้วก็ด้านบนนะคะ ห่วงของเขานะคะ ก็หนาๆเลยนะคะ รอยบิดน้อยมากนะคะ แล้วด้านล่างบานพับต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติค่ะ ไม่มีฉีกขาด ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะไม่ได้มียกซุ้มหรืออะไรนะคะ ก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้แกะลายนะคะ ชึบไปอย่างรวดเร็ว รวดเร็วทันใจนะคะ ก็ตอนนี้นะคะแบบเรียกอะไรนะคะ ยันดวงเล็ก ตอนนี้ก็มีนอกจากแบบนี้ นอกจากแบบ ใบนี้นะคะ ก็มีเป็นแบบขัดเงาด้วยนะคะ ยันดวงเล็ก แล้วก็มา ชึบ มาเดินวัดขนาดด้านในกันดีกว่า เอ้ยน้องไม้บรรทัดอยู่นี่ ก็ขนาดนะคะ ความกว้างด้านในนะคะ ความกว้างตรงกลางของด้านในนะคะ อยู่ที่ 2.4 เซน แล้วก็ความสูงนะคะ อยู่ที่ 2.9 เซนนะคะ แล้วก็ปิด ชึบ แล้วก็วัดขนาดความกว้างที่หน้าจอนะคะ ขนาดความกว้างหน้าจอนะคะ อยู่ที่2เซน กว้าง2เซน แล้วก็สูง 2.5 เซนนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะ ใส่เป็นพระปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะคะ หรือจะเป็นพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็เป็นงานร้านจิ๊บเซ่งเฮงนะคะ มีตอกตาตรงนี้เลยชัดเจนนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ ลืมบอกน้ำหนักเลยนะคะ เกือบลืม น้ำหนักของใบนี้นะคะ อยู่ที่ 13.17 กรัมนะคะ น้ำหนักก็กำลังดีด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง LINE @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างมาดิบงามวงวาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะ เผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่าค่ะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ